เรากำลังจะเดินทางไป ระยอง แล้วมันสวยมาก นี่ถ่ายรูปยังไงก็ถ่ายไม่หมด บรรยากาศดีมากเลยอะ วันนี้ไม่ได้ไปด้วยนะ อยู่บ้านนะ โกรธแน่ โกรธแน่ ไม่ได้ไปนะ อยู่บ้านนะ โอเค โอเคกิน เช้าเช้านี้มันต้องหมูปิ้ง พอดีนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณมากครับพี่
โอ้ยอุตส่าห์มาให้ขอบคุณค่ะ เพราะพี่ไม่ลง
น่ารักมากเลยอ่ะ
เพราะพี่ไม่ลงขอบคุณค่ะ
เขาบอกกะทิน่ารักมากเลย
อุ้ยพี่เขาชมหนูว่าน่ารักมากอ่ะ ปกติหนูจะโดนบูลลี่ตลอดเลยใช่ไหมว่าหนูผอม พี่เขาชมว่าหนูน่ารักมากได้ยินไหม ชอบกินหมูปิ้งแบบนี้ ให้มันเป็นแบบชิ้นๆน่ะ หมูปิ้งนมสดมันก็อร่อยนะแต่ชอบแบบนี้มากกว่า แบบโบราณหน่อยอ่ะเป็นชิ้นๆอ่ะ นึกออกไหมเข้าใจไหม เข้าใจที่เขาพูดไหม มีแรงพร้อมเดินทาง เรามาแวะเติมน้ำมันกันที่เดิมนะคะ เพราะว่าที่นี่มันมีน้องคิว คิวคิว คิว ไอ้วันนี้หน้าสดนะ ไม่ตื่นมารับแขกยังไม่แต่งหน้า บ๊ายบาย ทำไมหิวเก่งวันนี้ โด นัทไฟแดงนะคะ
Turn right.
เวลาไปเที่ยวเรามักจะหิวเก่ง ถ้าไปทำงานนะกินอะไรไม่ลง นี่ก็มีกาแฟอเมริกาโน่เราแพ็คมาจากบ้าน จะบอกว่าฟ้าตรงนั้นสวยมากแต่ดูไปดูมา ฝนนี่ขาวๆที่มันเป็นริ้วลงมาน่ะ ก็คือฝนนี่ ตกอยู่เลยนั่นน่ะ ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้วแต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่าที่แรกที่เราจะไปมันอยู่ในอาคาร มีหลังคานะคะ เป็นสวนดอกไม้เมืองหนาวของระยอง ชื่อว่า Miracle of Nature ไงคะสำเนียง เขาบอกว่ามันจะมีดอกไม้ปลูกอยู่ในอาคาร เป็นดอกไม้เมืองหนาวที่เป็นห้องควบคุมอุณหภูมิ เดี๋ยวลองไปดูกันว่าจะหนาวขนาดไหน นี่เราแบบใส่แขนยาวมาเตรียมหนาวเลยนะ Let's go วันนี้เราใช้เส้นทางถนนไปมาบตาพุดนะคะ ไม่เคยมาตรงนี้เลยอ่ะ โอ้โห ถนนโล่งเหมือนเป็นของเราคนเดียว โอ้เขาต้องลงไปลงทะเบียนก่อนเหรอ
อ๋อของปตทเหรอ
ใช่เป็นของปตท กรุณาต่อคิวเพื่อรับบัตรผ่านเข้าชมดอกไม้ อ๋อ หากมีผู้พิการโปรดแจ้งเจ้าหน้าที่เขาจะมีความช่วยเหลือให้ โอ้ มีแบบว่ามาทัศนศึกษาด้วย ขอบคุณค่ะ แล้วก็มีกลุ่มนักศึกษา มาทัศนศึกษา มีกลุ่มคนมาดูงานอะไรกันก็มีนะคะ เราจะได้เป็นบัตร visitor อันนี้น่าจะเข้าฟรีเนาะ ทำไมทุกคนเขาใส่แขนกุดสายเดี่ยวอะ พี่เขาได้ยินมาว่าข้างในมันหนาวไม่จริงเหรอ <laughs> จะบอกว่าเราเตรียมเสื้อกันหนาวแบบประมาณว่าไปฮอกไกโดได้มาด้วยนะ
何？
ก็เอาไว้ถ่ายรูปอะ กับต้นทิวลิปอะไรอย่างเงี้ย แต่ทุกคนเขาแบบว่า เนี่ยสาวๆก็ใส่สายเดี่ยวอะ มันจะเขินนะ ศูนย์เลิศพนานุรักษ์ Center of Excellence for Forest อะไรตุ๊ดๆ นี่เข้าทางนี้เลยค่ะ วันนี้เรามานะฝนตกปล่อยๆ ก็โอเคนะ มันไม่ร้อนดี ได้บรรยากาศไปอีกแบบ ลื่นเด้อ ดูนี่เขาปลูกหญ้าเป็นเป็นหลังคา บรรยากาศดีมากเลยอะ มีเพลงด้วย
ขณะนี้ท่านกำลังอยู่ที่จุดที่ สาม การนำความเย็นมาใช้ในการปลูกไม้ดอกเมืองหนาว เพิ่มประสิทธิภาพต่อยอดด้านการเกษตร เพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อม อีกหนึ่งพันธกิจที่ พี ที ที แอล เอ็น จี
คืออาคารนี้นะคะ ข้างในจะมีดอกไม้ของเมืองหนาวที่เขาปลูกด้วย เขาเขียนว่า แอล เอ็น จี เดี๋ยวเราไปหาคำตอบซิว่า แอล เอ็น จี มันคืออะไรข้างในกัน ไป
ซึ่งได้รับพระราชทานเครื่องจักรสะดวก
เขาบอกว่ายื่น ยืนตรงจุดที่กำหนด ยื่นแขนคว่ำมือตรงไปข้างหน้า เคลื่อนมือเพื่อเลือกเรื่อง ที่ค้างไว้สักครู่
เจ๋งปะล่ะ
ทีนี้ขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึง ห้องน้ำเขาสะอาดแล้วก็สวยมาก แล้วก็ที่สำคัญหนาวจริงๆ
พี ที ที แอล เอ็น จี มุ่งสู่ความเป็นเลิศ เพื่อสร้างความมั่นคงทางพลังงานให้กับประเทศ ด้วยความรับผิดชอบต่อสังคม ชุมชน และสิ่งแวดล้อม
ความเย็นมาใช้ในการปลูกไม้ดอกเมืองหนาว
แต่หนาวหนาวอ่ะ แต่พอเราเดินไปเดินมามันก็ไม่ได้หนาวเท่าไหร่เนาะ แต่พี่ว่าถ้าอยู่นิ่งๆอ่ะอาจจะหนาวนะ เจ็บ จบแล้วค่ะ อาคารแรกก็จะเป็นการแนะนำ พี ที ที แอล เอ็น จี ว่าคืออะไรนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูดอกไม้กัน ไปชมดอกทิวลิปกันโอ้ยมีน้ำตกจำลองอ่ะ เหมือนของจริงเลย เอ๊ะ หนาวแล้วก็แอบเห็นทิวลิปตื่นเต้นสวยมาก เราตื่นเต้นมากมันสวยมากมันเหมือนของปลอมแต่มันของจริงแล้วมันแบบ มันสวยกว่าของปลอมแล้วมันสวยมาก มันน่ารักมากเลยอะแล้วมันหนาวจริงๆนะพี่บอกแล้วว่ามันหนาว ตอนนี้สิบสี่ สิบสี่องศามันหนาวมาก แต่ถึงเราจะหนาวมากนะแต่ก็ไม่กล้าหยิบเสื้อกันหนาวของเราออกมา เพราะมันฮอกไกโดเกินไป เขินนะว่าไม่มีใครเขาดูหนาวขนาดเราเลยอะ ตรงนี้มันไม่มีคนเราว่าเรา
ทำอะไรเนี่ย
เราว่าเราควักเสื้อฮอกไกโดของเราได้ตรงเนี้ยจะไม่อายเขา
อ่ามาดู ไหนดูเสื้อฮอกไกโดสิ
ต้องเบอร์นี้ไหมอะ แต่มันหนาวจริงๆนะ
ใส่เลยอุตส่าห์เอามาแล้ว
อีวูดี้มีคนขนด้วย อุ่นมาก เอ้ากระดุมหายไปอันนึงอะ เอ้าถ่ายแค่นี้พอนะ <laughs> ทำไมพี่ถึงหนาวขนาดนี้ เราถ่ายรูปให้ตากล้องไหม บอกว่าเสื้อตัวเองไม่สวย เอาเสื้อพี่ป่ะ เอาเสื้อพี่ป่ะเสื้อพี่ก็เบาๆไม่ได้อะไรนะก็ไม่ได้เยอะอะไรนะ
ไม่เยอะเลย
<laughs> ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ป่ะวะก็ธรรมดาก็ธรรมดาดูสิข้างหลังเราอ่ะเขาแขนกุดอ่ะ เขินจังแล้วข้างในเราอ่ะก็เป็นเสื้อยืดแขนก็เป็นแขนยาวด้วย
ก็ธรรมดา
ดูสิสาวๆเขาใส่แขนกุดกันน่ะ เก่งมากอ่ะในขณะที่พี่นั้นมือสั่นเด้อ อันนี้กล้องกันสั่นนะแต่ว่ามันก็ยังสั่นอยู่ อันนี้เขาบอกว่าห้ามโดนเลยนะคะห้ามโดนดอกไม้เลยอะ เราก็ เสียวเฉียวอยู่เด้อ เออดูถ้าน้องเขาโดนเหยียบเขาจะน่าสงสาร เพราะน้องเขาดูบอบบางจริงๆนะเนี่ย อุ้ยตรงนี้สีชมพูอ่ะน่ารัก โอ้ยน่ารักไม่ไหว สวยมากสีชมพูกับขาว จะบอกว่าสีแดงเจสวยมากเลย แบบสวยสะกด โอ้โหตรงนี้ของจริงสวยมากมากมาก ถ่ายยังไงให้เก็บความสวยได้เหมือนของจริง โอ้ยทุกคนที่นี่ถ่ายรูปยังไงก็ถ่ายไม่หมด ขนาดก็คือมันไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่ว่ามันสวยทุกมุมจริงๆค่ะ เป็นเหมือนแบบเนเธอร์แลนด์อะไรแบบเนี้ย เนี่ยนอกจากทิวลิปก็มีดอกอื่นด้วยนะ แต่ว่า จะเหมือนจะเป็น season นะคะ ว่าช่วงนี้เป็นทิวลิป ช่วงนี้เป็นไฮเดรนเยียอะไรเงี้ยไฮเดรนเยียก็มี แต่ว่าวันนี้มีไม่เยอะนะคะ ตอนนี้จะเป็นทิวลิป แต่นี่ก็ถือว่าไม่น้อยนะคะ สวยอ่ะ ว้าว ใครเป็นแฟนไฮเดรนเยียก็คือ กรี๊ด ยิ่งถ้าเป็นช่วงที่เขาแบบ ไฮเดรนเยียทั้งหมดนี่คือแบบ กรี๊ดเลยอ่ะ สวยมาก น่ารัก โอ้ยเขามีคาเฟ่ดูสิกลิ่นกาแฟก็คือมันเข้ากับอากาศเย็นๆมากเลยอะ เนี่ยน้ำมูกไหลแล้วอะเพราะว่าถ้าได้ เครื่องดื่มร้อนๆนะมันจะเข้ามาก นี่เป็นอะไรอะอเมซอน อุ๊ยเป็นชาของยี่ห้ออเมซอนเลยเหรอเขามีแบบนี้ด้วยเหรอ ขอชาพีชแก้วหนึ่งค่ะอืมขนม snack ก็มีนะคะ สามารถนั่งทานกันแถวนี้บรรยากาศดีมาก น้ำมูกไหล แต่ทุกคนดูสบายดีมากเลย <laughs> เออฉันมีปัญหาอยู่คนเดียวอีกแล้วนะ อันนี้น่าจะเป็นโรงอาหารพนักงานนะคะ โห ทำดีเชียว เฮ้ย แอบเห็นไอติม <laughs> เอาไหม ไอติมไหม เขามีขายด้วยนะคะ ช่อละห้าสิบบาท นี่เอากลับบ้านได้ ไม่แพงด้วย โอ้โห อันนี้มันยิ่งกว่าหมาหน้าเซเว่นอีกนะเนี่ย ว้าว น้อง เย็นดีไหม ฉันมีความกังวลกับประตูอะไรแบบนี้ คือจะต้องเลือกทางที่มันผิดตลอดเลยนี่ไง ว้าว อุ๊ย ฟ้าใสแล้ว ดูสิ ตอนที่เราเข้าฝนตกๆอยู่เลยนะ โอ้ อุ๊ย ดูดิ ออกมาแล้วกล้องเป็นฝ้าเลยอะ แล้วก็เสื้อเราพอออกมาปุ๊บก็คือแปลกทันที <laughs> จะหนาวไปไหน ฉันว่าฉันถอดเสื้อก่อนดีกว่าไหม เดี๋ยวจะเดินไม่ถึงรถ จะเป็นลมก่อน ขาออกแดดออก นี่บรรยากาศก็เปลี่ยนไปจากตอนที่เรามานะ แดดออกฟ้าสวย เนี่ยมือแดงแสบไปหมดเลยอะ นี่ไงเขามีปัญหากับ ร้อนเกินไปหนาวเกินไป ที่นี่นะคะจะเปิดเก้าโมงครึ่ง ตอนแรกคิดว่าเปิดแค่จันทร์ถึงศุกร์ แต่เมื่อกี้เห็นป้ายว่าเปิดวันเสาร์แล้ว แต่ยังไงทุกคนเช็คกันอีกทีเด้อ ก็โห จริงๆอยู่ได้เรื่อยๆเลยนะ แต่ตอนนี้เที่ยงแล้ว เดี๋ยวไปหาอะไรกินกัน ก่อนกินข้าวเที่ยง